This is PostToday Podcast.
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัส Startup Podcast ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ วันนี้ Deep Talk เราจะคุยกันเรื่อง เรื่องเป็นเรื่องตาย <laughs> นะครับ ของคนทำงานทุกคนตอนนี้ก็คือหลายๆคนก็คงจะตกงานกันแล้วนะครับ พูดกันตรงๆเลย หลายๆคนก็เกือบจะตกงานแล้วนะครับ บางคนก็เงินเดือนก็ถูกตัดไปนะครับ เราก็เคยคุยกันแล้วเรื่อง for อะไรนะ follow
โฟ
for follow
เฟอร์โล
เออ furlough ของอังกฤษใช่ไหมกับของเยอรมันก็คือโดนตัดเงินหรือว่าตกตกงานอะไรเงี้ยพักอยู่กับบ้านรัฐบาลก็จ่ายให้ครึ่งหนึ่งหรือว่าจ่ายเต็มก็ว่ากันไป ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้นั่งแท็กซี่มาก่อนที่อัดคุณแท็กซี่แกก็บ่นว่าลูกสาวเนี่ยโดนตัดเงินเดือนเป็นหมื่นหมื่นห้าทำงานโรงงาน ลูกสองคนกำลังเรียนทั้งทั้งคู่เลยกำลังเปิดเทอมต้องใช้เงิน
อ๋อ ใช้เงิน
แล้วก็อยู่กันอ่าเป็น single mom ใช่ไหม
ค่ะโอ้ยภาระ
แล้วก็เงินเดือนหมื่นห้าลูกสองคนไปเรียนทั้งคู่ เงินเดือนโดนตัดประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เออ เหลือเท่าไหร่ล่ะ
อืม คือถ้าเทียบจากตัวเอง
เออ
มันก็แบบอยู่คนเดียวยังแทบจะไม่พอไหมอะ
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวถ้าจะกินก้อนเกลืออยู่แล้วครับอย่างนี้ครับ single mom นะครับ คุณแท็กซี่แกก็บ่นกับผมว่ารัฐอยากให้รัฐบาลช่วยก็คือแบบคนที่ยังไม่โดนไล่ออก แต่ว่าต้องค้างกับงานแล้วก็โดนลดเงินเดือนเนี่ยอยากให้รัฐบาลกับประกันสังคมช่วย บอกกันตรงๆเลยครับ วันนั้นนายกรัฐมนตรีมาที่บางกอกโพสต์ครับ มีการ raise ประเด็นนี้ขึ้นเหมือนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ปรากฏท่านนายกก็ตอบนั่นแหละครับ แต่ตอบไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ <laughs> พูดกันตรงๆเลยแล้วกันครับ ท่านนายกขออภัยด้วยกันแล้วกัน ท่านพูดอะไรไม่เคลียร์เท่าไหร่ ก็คือบอกประกันสังคมเนี่ยมันบริหารแบบที่รัฐบาลไปแตะต้องอะไรไม่ค่อยได้ไง
อืม
ใช่ไหมอยากให้นะครับ ตอนนี้ถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อนาคตควรจะ restructure อะไรให้มันมันโอเคกว่านี้หน่อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็บอกคุณลุงแกไปคุณลุงแท็กซี่บอกว่าที่เมืองนอกเขามีอะไรนะ furlough นะลุง
ค่ะ
แต่ว่าเมืองนอกอ่ะเขาเก็บภาษีแพงโคตรเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเขาก็เลยมีงบประมาณอะไรมามาจ่าย แล้วแล้วอีกอย่างมันแฟร์ไงคือแบบคนทำงานจ่ายภาษีเต็มแล้วก็รับภาษีกลับตอนที่มีตอนที่ลำบาก
ค่ะ
เมืองไทย
แต่เราก็จ่ายนะ
เมืองไทย layer ของประชากรมัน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 หลากหลายมากไงคือมันไม่ได้เท่ากันเยอะ
อือหือ
ใช่ไหมพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวจะเข้าเรื่องนี้ก่อนกันเลยก็แล้วกัน คือเมืองไทยเนี่ยครับ อัตราคนจนนี่แบบ มันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ มันเลวลงอะพูดกันตรงๆเลย
โอ
จากจาก World Bank เนี่ยนะครับ
้
ตั้งแต่ปี สอง สองศูนย์หนึ่งห้า ถึง สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อัตราความยากจนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วปีนี้ทำท่าว่าจะเพิ่มหนักกว่าเดิมอีกนะ
อืมอาจจะเป็นเลขสองตัวเลยไหมอะ
อย่าให้มันเป็นเลขสองตัวแล้วแต่มันเป็นไปได้สูงมากนะครับ โปรดสังเกตตัวเลข สองศูนย์หนึ่งห้า กับ สองศูนย์หนึ่งแปด มันรัฐบาลนี้แหละครับ
ค่ะ
ตอนที่คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกนั่นแหละนะครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเรื่องการบริหารนะครับ เผอิญว่ารายการนี้ไม่ใช่รายการการเมือง <laughs> ก็เลยจะไม่ขอลงไปไปมากกว่านี้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับรัฐบาลเพียงแต่ว่าอยากจะสะท้อนให้เห็นว่า เอ่อ มันควรจะมีอะไรที่มันเป็น เอ่อ อะไรที่มันเป็น เป็นรูปธรรมกว่านี้ใช่ไหมในการแก้ปัญหาใช่ไหมพูดถึงเรื่องนี้ก็คุยกับคุณจารุณีบอกว่ามีเอ้ยได้อ่านบทความเรื่องอะไรนะอิรัก
อิรักค่ะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองของเกษตรกร
ใช่ไหม ที่อิรักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอิรักเนี่ยก่อนหน้านี้เขาปลูกพืชอะไรเองพวกผลเกษตรเกษตรเนี่ยเลี้ยงตัวเองไม่ค่อยได้
ค่ะ
ต้องนำเข้าจากไหนนะเอ่อตุรกี
ตุรกีกับอิหร่าน
อิหร่านใช่ไหมซึ่งเป็นประเทศซึ่งค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์กว่าใช่ไหมตอนนี้ไปไปมาๆในช่วงโควิดนาทีระบาดอิรักปลูกพืชผลพืชผลเกษตรพอกิน
ค่ะ
ซะอย่างนั้นเพราะ
คืออยู่ๆก็พอ
พอพอกินซะงั้นจากเดิมที่ต้องนำเข้าจู่ๆก็แบบเพราะอะไรเพราะมันล็อกดาวน์ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะล็อกดาวน์จนมันบีบให้คนต้องต้องเพิ่ม productivity
อืมแล้วก็เพื่อนบ้านก็ไม่ส่งออกมาด้วย
ไม่ส่งออกไงต่างคนต่างล็อกอิน <laughs> อิรักก็บอกว่าถ้ามันล็อกอย่างเงี้ยก็เลยแบบเพิ่มผลผลิตเลยดีไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
supply มันก็เพิ่มก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วอิรักอาจจะมีผลผลิตต่อไร่ต่ำนั่นแหละไม่ใช่ว่าผลิตไม่ได้หรอกแต่ว่าสถานการณ์มันบีบให้เกษตรกรรู้สึกแบบไฟลนก้นไง
อืมก็เลยต้องขยันขันแข็งกันนิดนึง
ใช่เพราะ demand มันเยอะแล้วก็โหตลาดอยากอยากอยากกินพืชผลเกษตรอะไรเงี้ยข้าวเครื่องอะไรเงี้ยนะแต่ไม่มีไงเกษตรกรเห็นโอกาสท้องเอ้าเพิ่มผลผลิตกันเลยก็แล้วกันใช่ไหมเมืองไทยเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องผลผลิตต่อไร่นะครับก็คือแบบที่เยอะปลูกได้ผลน้อย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ตรงข้ามกับเวียดนามเลยครับที่น้อยปลูกได้ผลเยอะมันน่าเศร้ามากเลยตอนนี้คือเวียดนามเนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่ปีมันทะยานมาเหนือไทยแล้วนะในการเป็นผู้ส่งออกข้าวอ่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่า productivity ของผลผลิตการเกษตรเนี่ยมันสูงมาก
อืมอันนี้เป็นเพราะอะไรอะคะ
เพราะ พอรัฐบาลเขาดีพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน
เอออ๋อ
<laughs> จริงๆนะครับไม่ได้กระทบกระเทียบอะไรก็คือรัฐบาลเขามีแผนการโอเคในการที่จะตั้งเป้าให้ภาคเกษตรมีผลผลิตสูงใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วก็ มีกลไกในการทำให้ภาคเกษตรมันโตนะมีมีงบประมาณนะฮะมีการ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนอะใช่ไหมทำให้การสินค้าส่งออกมันโอเคคือมันต้องทำแบบบูรณาการนะเมืองไทยมันเสียเวลาทะเลาะกันมาหลายปี
ค่ะ อ๋อ จริงค่ะ
ใช่ไหมพอทะเลาะกันไปแล้วอ้าวเวียดนามไปแล้วเรียบร้อยพูดกันตรงๆนะครับตอนนี้ไม่ใช่แค่ข้าวแล้วเวียดนามตอนนี้เป็นประเทศอันดับสองแล้วที่มีการลงทุนในสตาร์ทอัพสูงที่สุดในอาเซียน
อืมอันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ
รองจากอินโดนีเซีย นะรองจากอินโดนีเซียนะครับไอ้พวกแอปพลิเคชันแล้วก็สตาร์ทอัพที่มาใช้ในเมืองไทยเนี่ยนะหลายๆตัวนะมาจากอินโดนีเซีย
ค่ะ
เกรงว่าวันหนึ่งมันจะมาจากเวียดนามด้วย
อืม
ไหวไหมเนี่ย
เป็นไปได้นะ
ไหวไหมเนี่ยคือสตาร์ทอัพในเวียดนามเนี่ยตอนนี้มันมันยังคลัสเตอร์มันยังอยู่ในเวียดนามนั่นแหละคนใช้ก็คนเวียดนั่นแหละร้อยล้านนะคนนะนะใช่ปะถึงปะ
ค่ะ ไม่แน่ใจอะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะอืมเคยไปปะ
เวียดนามยังค่ะ
ยังใช่ไหมบอกคนอยู่กันเอียดเลยที่มันน้อยไงใช่ไหมบ้านเนี่ยนะครับมันเป็นทาวน์เฮาส์เหมือนเราแหละแต่หน้ามันแคบมากอ่ะ
แน่นใช่ไหม อือหือ อืม
คือนึกถึงทาวน์เฮาส์ใช่ไหมหน้ามันก็แคบอยู่แล้วบ้านเราใช่ไหมมันแคบไปอีกอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ โอ้ยอึดอัด
<laughs> เหมือนศาลพระภูมิอ่ะก็อยู่กันนะเราก็ไปดูเอ้ยบ้านอะไรวะเนี่ยทำไมมันสูงชะลูดอะไรอย่างงี้ <laughs> เหมือนคนที่มันน้อยแล้วก็เขาก็ใช้ที่ดินให้เป็นประโยชน์สูงสุดไง
ค่ะ อือหือ
เหมือนกับอิรักโดนล็อกดาวน์แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วผลิตมันให้เยอะซะเลยใช่เอาละครับก็อยากจะฝากท่านผู้มีอำนาจในบ้านเมืองก็เลิกทะเลาะเรื่องแย่งอำนาจเรื่องอะไรต่อมีอะไรสักทีนะครับเพื่อนบ้านเขาไปโน่นแล้วนะครับภาคเกษตรก็เรียบร้อยไปแล้วแล้วก็สตาร์ทอัพเนี่ยนะครับรัฐบาลก็สนับสนุนดีนะเมืองไทยอ่ะ
ผลิตเองซะเลย ค่ะ
สนับสนุนดีมากแต่คนไม่ค่อยรู้เพียงแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรที่มันเป็นเป็นเป็นบริษัท tech ออกมาชัดเจนมากนะ
อืมของเราไม่มีไม่มียูนิคอร์นอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
มีนะมีบริษัทบางบริษัทก็เพิ่งรู้ว่าเป็นของไทยนะหลายตัวเลยก็ก็เป็นธุรกิจแบบขายขายของอะขายของอะมันไม่ได้แบบเออซับซ้อนอะไรมากเออซับซ้อนก็อยากจะฝากความหวังไว้กับสตาร์ทอัพระดับภาคธุรกิจนั่นแหละขำนี่คือ
อืม
<laughs> คุณจะรู้ดีแบบ
จะฝากใครดี
จะฝากกันดีแบบฝากจังเลยใช่ไหมตอนนี้อืมครับก่อนเข้ารายการเนี่ยนะวันนี้ได้ไปคุยกับผู้แทนของไต้หวัน
ค่ะ
นะฮะเป็นผู้แทนจากสำนักงานการค้าของไต้หวันนะฮะก็คุยกันบอกว่าเออทางไต้หวันเนี่ยเขาแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เงินเป็นเป็นคูปอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
คูปองเนี่ยร้อยร้อยดอลลาร์ไต้หวันแจกไปให้ประชาชนใช้แต่มันมี
อืมก็ร้อยบาท
cash มัน back กลับมาถ้าคุณใช้พันหนึ่งนะ cash มันจะ back กลับมาที่คุณ สามพัน
อุ้ยจริงดิ
เออก็คือแบบ
ทำไมทำไมกลับเยอะอ่ะ
เพื่อกระตุ้นให้คนเอาเงินออกไปใช้
อือฮะ
คือคนไต้หวันนะแกบอกว่าคนไต้หวันนะชอบออมเงิน
อืม
เออผมก็เลยบอกว่า มันตรงข้ามกับคนไทยเลย
คนไทยนี่พร้อมช็อปมากอะถ้าเกิดแจกอย่างนี้ช็อปแหลกอะ
คนไทย ใช่คนไทยแบบเงินไม่เหลือแล้วครับไม่ได้เก็บหรอกตอนนั้นที่มีการแจกเงินรัฐบาลเนี่ยก็กลัวกันว่าจะเก็บเงินแน่เลยว่ะคนไทยใช่ไหมปรากฏว่าแบบใช้กันวุ่นวายตอนนี้มีอะไรนะเอ่อเพื่อนอะไรนะ
อืม ไม่เก็บ
เพื่อนพาเที่ยวอะไรนะของของรัฐบาล
อ่า เที่ยวเที่ยวปันสุขเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
<laughs> คุณสารดีมั่วแหละครับพูดตรงๆ
มั่วแล้ว
<laughs> หาใหญ่เลยก็คือแบบจองโรงแรมใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ขอขอขอ
เที่ยวปันสุขสิถูกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมเอาเที่ยวประสบเที่ยวประสบอ๋อขอโทษขอโทษ
ถูกถูก
<laughs> ก็คือปรากฏว่ามันมียอดจองถล่มทลายเลยเป็นแสนเลยใช่ไหม
ค่ะมันก็อัดอั้นนะแล้วอีกอย่างคือแบบลดราคาด้วยโรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ยใครจะไม่ไป
เออ เออ ใช่ คือผิดกับไต้หวันเลยนะไต้หวัน save เงินแล้วก็รัฐบาลก็ใช้วิธีแบบ
<laughs>
cashback กลับมาแบบ
ให้เยอะมาก
สามเท่าตัวเพื่อที่ให้เงินมันหมุนเวียน นะมันตรงข้ามกับไทยไทยคือเงินมันหมุนเวียนอยู่แล้ว
ค่ะ
ปัญหาของไทยคือหนี้ครับตอนนี้
อืม
หนี้เยอะแล้วปัญหายังอยู่ที่กลับมาที่ลุง ลุงแท็กซี่
ค่ะ
ลูกของลุงอะ เงินเลี้ยงลูกก็ไม่พอแล้วหลานสองคนอะ
อืม
ถ้ามีหนี้ขึ้นมาจะไปจ่ายยังไงพอมีพอไม่มีเงินจ่ายหนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยสักประมาณแบบสองสามล้านสิบล้านคนเนี่ยตกงานนะ ระบบเจ๊งนะครับ คือ หนี้เรียบร้อยเลยเป็นฟองสบู่แตกโพละเลยเรียบร้อย
อือหือ
ตอนนี้ที่กูกลัวกันนะครับเพราะว่าหนี้หนี้ อะไรนะ
นี่เสียเหรอ
หนี้ครัวเรือนของไทยสูงมากๆเลยอันดับต้นๆของโลกก็
อ๋อ ค่ะ
ฝากอีกแล้วก็แล้วกัน
ฝากวันนี้ฝากเยอะหน่อยนะคะ
ฝากแล้ว ท่านผู้รับผิดชอบก็อย่าให้มันแตกไปเลยครับ เรื่องนี้ก็นำมาสู่สิ่งที่เราจะคุยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ไปสิบนาทีแล้วเรื่องที่จะคุย เรื่องที่จริงจะคุยกับคุณเจ้านี่ว่าเฮ้ยคุณตกงานเยอะกลับบ้านนอกกันดีไหม
อืม
คุณเจ้านี่ก็เป็นคนบ้านนอกนะครับผมก็เป็นคนต่างจังหวัด
เอาทำไมของพี่ไม่ใช่เข้ามาบ้านนอกอ่ะ
คือมันมันมีปัญหาอะไรกับคำว่าบ้านนอกมันมีอะไร
เหลื่อมล้ำ ไม่มีไม่มี
ใช่ไหมเหมือนเหมือนบางคนคนบางคนแบบไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอ่ะเฮ้ยไปเรียกคนต่างด้าว
นี่มันเรียกบ้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำไมไม่เรียกคนต่างชาติไปเรียกคนต่างด้าวได้ยังไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมคนต่างด้าวรู้สึกงงเฮ้ยทำไมเรียกฝรั่งว่าต่างชาติทำไมเรียกเราอ่ะจากประเทศลาวสมมตินะ มาจากประเทศลาวเรียกเราต่างด้าวอ่ะ ทำไมไม่เรียกเราต่างชาติอะไรเงี้ยก็คือในกฎหมายมันมีมันมีคำที่เรียกใช้ต่างกันใช่ไหมแต่มันก็เหมือนคำว่าบ้านนอกกับต่างจังหวัดแหละ
ค่ะ
มันก็คือกันอ่ะใช่ไหม ไทยบ้านเหมือนกันแหละ <laughs> อ่ะ กลับมาที่ปี สี่สิบ นะ วิกฤตเศรษฐกิจนะ พอสถาบันการเงินอะไรล้มธุรกิจล้มมันล้มหลายอย่างนะคุณเจ้าลี่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ค่ะ สี่ศูนย์หรอ
เออ
อุ้ยพี่ลองถามอายุหนู
เกิดยัง อ่ะตอนนั้นเนี่ยคืออะไรก็ปิดหมดแล้วทุกทุกอย่างมันตายฟังก์ชันหมดมันมันมันล้มหมด มันไม่มีงานในเมือง อยู่ไปก็แบบไร้ประโยชน์
อืม มันมันหนักเหมือนตอนนี้ไหมคะ
มีคนพูดถึงเยอะมากนะฮะเปิดเข้าไปนะในเว็บนะครับพิมพ์คำว่าวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ หรือไม่ก็กลับต่างจังหวัดปี สี่สิบ นะ มันจะพูดอะไรเรื่องเรื่องปี สี่สิบ หรือเปล่าก็ไม่ไม่ได้ไม่เชิงนะส่วนใหญ่จะพูดว่าปีนี้หนักเท่าปี
อืม
สี่สิบ ไหมเหมือนกับว่าเกิดกันไม่ทัน
อืมอืม
ไม่เข้าใจจะบอกให้ว่าเงื่อนไขมันต่างกันมากปี สี่สิบ เนี่ยมันเป็นเรื่องของความล่มสลายของระบบการเงินของประเทศ
ค่ะ
นะขณะที่ตอนนี้มันเกิดภาวะช็อก ไปทุกส่วนเลยโดยเฉพาะภาคการผลิตภาคท่องเที่ยวคือภาคบริการกับภาคการผลิต ไม่ใช่ไม่ใช่ภาค service ภาคการเงินอะไรเงี้ย
อืม
มันคนละอย่างกันใช่ไหม พอมันมันมันชะงักปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าระบบมันล่ม มันเกิดจากการล็อกดาวน์ไงทุกอย่างมันล็อกไปหมดรอให้มันคลายขณะที่ปี
ค่ะ
สี่สิบ นี่มันล่มไปหมดแล้วกว่ากว่าจะฟื้นนี่หลายปีเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย มันคล้ายๆกับตรงที่ว่าคนตกงานเยอะ
อือฮึ
อืม คือปี สี่สิบ เนี่ยตกแล้วตกเลยไง
ไม่มีเฟอร์โลอะไรอย่างนี้
มันสถาบันการเงินบางแห่งก็พอจะรับคนกลับไปทำงานได้บ้างแต่ไม่ใช่ว่ารับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง
ค่ะ
ส่วนตอนเนี้ยมันตกงานก็เหมือนกับว่า เฮ้ย เดี๋ยวอีกเดือนหน้าเขาก็คงคลายล็อกดาวน์แล้วเที่ยวกันเหมือนเดิมแล้วเราจะกลับมา เปิดโรงแรมเหมือนเดิมไหมทุกคนอยู่ด้วยแบบความหวัง
อืม ความหวัง
ลมๆแล้งๆพูดกันตรงๆเลยก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็รัฐบาลก็ต่อ พรกฉุกเฉินมาอีกแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ทำให้มันเรื่องนี้มันกระทบต่อ sentiment การการทำธุรกิจเหมือนกัน เหมือนกับว่าเฮ้ยเมืองเมืองบ้านเมืองเรามันยังไม่มันไม่โอเคเหรอป่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันยังไม่ work เปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ไม่เปิดประเทศเหรอ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทยมันจากมาจากท่องเที่ยวนะ
อือหือ
ใช่ไหม พอแบบเรียบร้อยปุ๊บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เข้ามาเนี่ยแบบ ระดับล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
หายไปนะทุกอย่างมันก็แบบไม่ฟังก์ชัน
อืม
อ่ะพูดกันตรงๆคือตอนนี้ตกงานเตรียมเตรียมใจตกงานเป็นหลายหลายหลายล้านเลยหลักสิบล้านเงี้ยทำไงจะกลับบ้านเหรอ
คือ คนที่ตกงานอาจจะคิดว่าแบบอยู่กรุงเทพต้องมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าบ้านค่ากินแต่ว่ากลับต่างจังหวัดอย่างน้อยก็แบบได้อยู่บ้านตัวเอง
อืม อืมแล้วอยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำอะไรเออเนี่ย
มี <laughs> ทำอะไรอย่างน้อยก็มีอะไรให้ทำคิดแบบนี้
คำถามเบสิกเลย ทำอะไรอ่ะเออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไหม
มีมีคนถามหลายคนนะว่าเฮ้ยกลับบ้านไหมกลับต่างจังหวัดไหม คิดเหมือนปี สี่สิบ ว่าจะกลับไปปลูกหญ้าปลูกผัก ทำไร่ทำนาช่วยที่บ้านอะไร
อืม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
นะไม่ได้หมายความว่าทำเกษตรมันยากนะครับหมายถึงว่า ภาคคนต่างจังหวัดเองรายได้เนี่ยนะครับเนี่ยมันมีบทความของ เนี่ยปีเตอร์แจนเซ่นนะของ Asia Times นะครับนะเรื่อง No Rural Refuge for โควิด สิบเก้า Unemployed Thai ก็คือแบบคนตกงานของคนไทยนะครับ ไม่มีที่ให้พักพิงอีกแล้วในชนบท
อื
นะ
ม
มันบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่บทความมันบอกว่าไม่ใช่คุณเขียวบ้านนะ เขาบอกว่าทุกวันนี้นะครับ เขาอ้างคุณนิพนธ์จากรู้สึกว่าจะเป็น ที ดี ไอ นะครับ คุณจาก ที ดี ไอ บอกว่าตอนนี้นะครับ เศรษฐกิจไทยของภาคครัวเรือนต่างจังหวัดเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ เศรษฐกิจของคนต่างจังหวัด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้มาจากกิจกรรมการทำเกษตร
อ้าวแล้วเขาทำอะไรกัน
มันก็หลาย ๆ อย่างไง ทำ ทำ เอ่อ ของโอท็อปมั้ง หรือว่าไปรับจ้างอะไรอย่างเงี้ย
รับจ้าง
คือพูดตรงๆ คือว่าถ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คนต่างจังหวัดไม่ได้มาจากภาคเกษตรแล้ว <coughs> คนเมืองกลับไปต่างจังหวัดจะทำอะไรครับ
อืม
ใช่ไหม
งงเลยทีนี้
งงเลยอ่ะ สตันเลยอ่ะ แล้วกลับไปที่เรื่องอิรัก อิรักเนี่ยนะครับ ประเทศที่ต้องนำเข้าสินค้า
ค่ะ
มาก่อน ตอนนี้ self sustainable แล้ว ก็คือพึ่งตัวเองได้แล้ว
อืมพึ่งตัวเอง
มันนำไปสู่คำถามที่ว่า แล้วใครจะนำเข้าสินค้าเกษตรจากไทย อันนี้ไม่ได้หมายความว่าอิรักจะไม่รับนะครับ
ค่ะ
มันมีคำถามเพราะว่าอินเดียกับจีนตอนนี้นะ สต็อกข้าวมันเยอะมาก
อืมแปลว่าเขาอาจจะไม่รับซื้อจากไทย
ไม่ใช่ไม่รับซื้ออย่างเดียว ตอนนี้จะส่งออกด้วย
อืมก็มีคู่แข่งเพิ่มมาอีก
อ่า ใช่ คู่แข่งเพิ่มมายกเว้นเวียดนาม ซึ่งตอนนี้เวียดนามเขา เขา เขากลัวเรื่องแบบ เฮ้ย ข้าวไม่พอเลี้ยงประชาชน เขาก็เลยแบบไม่ส่งออก
ค่ะ
จะบอกให้ว่าสิ่งนี้มัน มัน มันเหนือความคาดหมายหรือเปล่า ว่าเราจะไปพึ่งภาคเกษตรนะ คุณดูสภาพการมันไม่ได้เหมือนปี สี่สิบ เลย
ค่ะ
ใช่ไหม เออ จะกลับบ้านไปปลูกข้าวกันดีกว่า ปรากฏว่าประเทศอื่นๆ self sustainable
อืม
ผลิตผลผลิตการเกษตรล้นเหมือนเราอะจะไปขายใคร
ค่ะ
ไปปลูกทุเรียนเหรอ ตอน
ก็ไม่ได้อีกไหมอะ
ประเทศประเทศเพื่อนบ้านเขาก็อยากจะขายประเทศจีนเหมือนกัน
ไม่ทัน ค่ะ
เดี๋ยวก็สู้กันแบบหัวฟาดหัวเหวี่ยงเลยอะไทยมาเลอะใช่ไหมล่ะ
อืม
แย่งตลาด
ค่ะ
ไหนจะมีแบบอินโดนีเซียอะไรพวกนี้
อืม
อืม คือภาคเกษตรอะมันไม่ใช่คำตอบอกอีกแล้ว ถ้าสมมติว่าจะกลับบ้านไปแล้วแบบ แบบเออไปหากินอะ
ค่ะ
ถ้ากลับบ้านไปแล้วก็ไปอยู่อย่างพอเพียงอะได้ เลี้ยงตัวปลูกผัก
อืมคือปลูกผัก
ปลูกหญ้า อยู่ อยู่กันแบบชีวิตชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
นะ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอนาคตนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องให้รัฐบาลนะมองให้มันลึกกว่านี้ ที่พูดรัฐบาลเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดถึงใครแล้วใช่ไหม
คือเป็นคนเดียวที่จะแก้ได้
ใช่ใช่ เป็นคนเดียวที่พูดได้ โควิด สิบเก้า นะ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่า เอ้ย มันจะเหมือนปี สี่สิบ ไหมนะ โอเค บริบทต่างกัน ไม่เหมือนแล้ว
อืม
หนึ่ง สอง กลับบ้านต่างจังหวัดเหมือนปี สี่สิบ ดีไหมนะ สอง ไม่เหมือน ไม่ต้องกลับ
แล้วเราอยู่ในกรุงเทพต่อแล้วยังไงอะคือค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะคะ
ใช่ทำยังไงดีใช่ไหม เมื่อกี้พูดไม่ต้องกลับเนี่ยกลับก็ได้นะครับ <laughs> ปากเร็วไปหน่อย คือกลับต่างจังหวัดก็อยู่กัน เอ่อ พอมีพอกินมาก่อน ก็ take take refuge ก็คือแบบไปลี้ภัยก่อนอะ
อืม ค่ะลี้ภัย
ลี้ภัยก่อนนะฮะ
ถอยตั้งหลักมา
ถอยตั้งหลัก เออ พูดถูก ถอยตั้งหลักก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องรวยจากภาคเกษตร เราต้องมีกิน เราต้องมีคนซื้ออะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนที่คุยกับคุณจารุณีหลาย
อืม
episode ก่อนว่า ตอน ตอนล็อกดาวน์ใหม่ๆนะ ทุกคนกลับบ้านไปทำอะไรนะ น้ำพริกหมูกรอบ
อ๋อ
อะไรนะ น้ำพริกกากหมู
ขายน้ำพริกค่ะ
ทุกแห่งหนเต็มไปด้วยน้ำพริกกากหมู ตอนนี้เรียบร้อยแล้วน้ำพริกกากหมูหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นเลยใน ในเฟซครับ ก็คือคล้ายๆกัน
อืม
จะกลับไหม
ไม่อ่ะกลับไปก็คือไม่รู้จะทำอะไรนี่แหละปัญหา
กลับไปสมมติ สมมติถ้าตกงานกลับไป
อืม
ไม่มีรายได้อะ
ไม่กลับ
ไม่กลับ
อืม
ก็ต้องขวนขวายในใน
ก็
ในกรุงเทพต่อไป
ใช่ค่ะ อ่ะระหว่างนี้ก็อาจจะเกาะแม่กินไปก่อน
ใช่ คือมัน มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าพวกเราจะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่ามัน สปิริต มันอยู่ในกรุงเทพ หมายถึงว่าการบ่มเพาะอะไรหลายๆอย่าง ใช่ไหม ความความ
ใช่ค่ะ
ทักษะในการใช้ชีวิตอ่ะ
จริงๆชินกับเป็นกรุงเทพมากกว่า
มันเป็นคนกรุงไปแล้ว ใช่ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเราจะต้องกลับไปปลูกข้าวปลูก อ่า ปลูกอ้อยอะไรพวกนี้
เออ
ทำอย่างคุณจารุณีบ้านผม เป็นสวนเหมือนกัน ใช่ไหม
บ้านบ้านเอไม่มีสวนเลยค่ะคือทำสวนทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ไม่มีสวนนะ ก็คือเรียบร้อยนะ จบเพแล้วครับ คือบ้านผมยังเป็นสวนอยู่นะฮะ แต่ถ้าถามว่ากลับไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
อืม
มันมีทักษะอะไรรดน้ำอะไรยังไม่ถนัดเลยใช่ไหม
อืมทำไม่เป็น
กลับไปก็นั่งนั่งนอนๆนั่นแหละ รอเวลาที่จะกลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ให้มันแบบ work คือ การกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเวลาที่ไม่มีตังค์ก็คืออย่างน้อยก็ช่วยกัน support
อืมใช่ค่ะ
ไปก่อนใช่ไหม บ้านเรามันดีอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนกับ ที่เราคุยกันอาทิตย์ที่แล้วเรื่องเมืองนอกอะ ที่ generation boomerang อะนะ
เออค่ะ
คือแบบบางคนฝรั่งบางคนอาจจะรู้สึกเขินๆหน่อยแบบกลับไปอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมเมืองไทยเราดีนะ
<laughs> กลับได้ทุกเมื่อ
พ่อแม่แบบอ้าแขนรับตลอดเวลากลับมาเมื่อไหร่แล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ก็ดีไปอย่างครับสังคมไทยนะอย่าทิ้งกันนะครับหมายถึงว่ามันมีค่านิยมบางอย่างซึ่งมันมีประโยชน์มาก
ค่ะ
อย่างเช่นครอบครัวใหญ่ๆซึ่งอยู่ด้วยกันใช่ไหม คือแม้ว่าเราจะแยกมาอยู่เป็นครอบครัวเดี่ยวๆในในในเมือง
ค่ะ
เมื่อถึงเวลาวิกฤต ไอ้ค่า
มันก็กลับไปรวมกัน
ใช่ไอ้สิ่งที่ความเป็นไทยเนี่ยจิตวิญญาณของความเป็นไทยเนี่ยมันจะเรียกร้องกลับไป เรียกร้องเรากลับไป
ค่ะ
เพื่อตั้งหลักแล้วก็กลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะวันนี้ก็คุยกันแค่นี้แหละเพราะว่าสรุปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับหรือไม่กลับกันดีใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะยังไม่มีคำตอบ
แต่จะบอกเฉยๆว่าถ้ากลับเนี่ยมันมีปัญหานี้อยู่ใช่ไหมคือบริบททุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วก็นั่นแหละครับมาแชร์ให้ฟังนะครับวันนี้
ค่ะ
Deep Talk ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกรกิติฐานและ
จารุณีนาคสกุลค่ะ
ครับลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัส Startup Podcast ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ
This is PostToday Podcast.